แต่เรื่องที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นเหตุสะเทือนขวัญคงหนีไม่พ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สยามพารากอนครับมีคนร้ายใช้ปืนยิงคนที่จับจ่ายซื้อของอยู่จนทำให้มีผู้เสียชีวิต2รายบาดเจ็บ5คนและที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นคือผู้ก่อเหตุยังเป็นเด็กอยู่นะครับอายุแค่14ปีเท่านั้นมีคนที่อยู่ในเหตุการณ์อัดคลิปเอาไว้ด้วยไปดูครับ นี่เป็นคลิปที่คนที่เห็นเหตุการณ์อัดเอาไว้ได้นะครับตอนประมาณ 4:20 น.จะได้ยินเสียงปืนดังขึ้น 4-5 นัดบริเวณชั้นล่างของห้างสยามพารากอน ประชาชนที่กำลังจับจ่ายซื้อของในห้างต่างต้องวิ่งหนีตายกันอย่างอลหม่านเจ้าหน้าที่ต้องอพยพคนออกจากพื้นที่โดยเร็วนะครับและสั่งปิดห้างเร่งล่าตัวผู้ก่อเหตุนอกจากนั้นรถไฟฟ้า BTS ได้ปิดให้บริการฝั่งสยามพารากอนด้วย ต่อมาตอน 5 โมงเย็นครับตำรวจคอมมานโดชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองปราบตำรวจอรินทราช 26 สนธิกำลังกับตำรวจสืบสวนนครบาลและสน.ปทุมวันเข้าไปจับกุมผู้ก่อเหตุนะครับโดยระหว่างการเข้าจับกุมเจ้าหน้าที่ได้บอกให้มือปืนวางอาวุธลง หลังจากนั้นชุดจับกุมได้คุมตัวผู้ก่อเหตุ พบว่าเป็นเยาวชนอายุ 14 ปีเท่านั้นครับ พร้อมกับพบของกลางเป็นอาวุธปืนสั้นขนาด 9 มม.จับกุมได้ภายในร้านแห่งหนึ่งสภาพคือหน้าร้านกระจกแตกทั้งบานข้าวของเครื่องใช้ภายในร้านกระจัดกระจาย หลังจากคุมตัวนะครับ ทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่เพื่อสอบปากคำเยาวชนผู้ก่อเหตุโดยผู้ก่อเหตุมีอาการคล้ายกับหวาดกลัวพูดซ้ำๆวกไปวนมาเจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามพูดให้เยาวชนสงบสติอารมณ์ตลอดเวลาและยังพบว่าเยาวชนคนนี้มีประวัติเข้ารักษาอาการป่วยจิตเวชที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแต่ไม่ได้รับประทานยาอย่างต่อเนื่อง ส่วนเรื่องอาวุธปืน เอามาจากไหนเพราะเป็นเด็กอายุแค่14ตำรวจบอกว่าเป็นของครอบครัว ด้านพลตำรวจโทอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าล่าสุดตำรวจคุมสถานการณ์เรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานและไล่เรียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนอาวุธปืนและรายละเอียดอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพื่อให้เกิดความชัดเจน จากการตรวจสอบมือถือของเยาวชนที่ก่อเหตุยังพบคลิปวิดีโอคลิปนี้ครับเป็นการซ้อมใช้อาวุธปืนถอดแม็กใส่แม็กขึ้นลำแบบนี้นะครับ เป็นการซ้อมเพื่อให้ มีความถนัดมีความชินมากขึ้นและยังพบว่าผู้ก่อเหตุเล่นเกมแนว Battle Royale การต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดด้วย ทั้งนี้ทีมข่าวได้พูดคุยกับผู้ที่อยู่ในที่เกิดเหตุเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ได้ยินเสียงปืนก็เห็นคนอื่นวิ่งหนีตนก็เลยหลบไปพร้อมๆกับคนอื่นแล้วก็โทรแจ้งตำรวจ ยอมรับว่าตกใจมากกลัวมากหวั่นว่าจะซ้ำรอยกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในไทยกับเหตุการณ์กราดยิงที่โคราชครับ
เลยค่ะ แล้วก็ปิดไฟ แล้วก็หาที่หลบค่ะ
ตอนนั้นคือท่าทีเขารู้เลยไหมคะว่าเป็นคนร้ายเขาถือปืนมาเลยไหมคะ
เห็นคนวิ่งค่ะแต่ว่าไม่เห็นคนร้าย เห็นคนวิ่งแล้วก็หลบกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรีบหลบ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อตกใจค่ะแล้วก็กลัวเหมือนกัน
กังวลไหมว่ามันจะซ้ำรอยเมื่อหลายปีก่อนที่ต่างจังหวัด
อ๋อก็มีกังวลบ้างเหมือนกันค่ะ
แล้วเราพอเราเกิดเหตุแล้วเราทำไงต่อคะ
อ๋อเราก็โทรแจ้งตำรวจ
ขณะนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้2รายนะครับหนึ่งในนั้นเป็นนักท่องเที่ยวหญิงชาวจีน และมีผู้บาดเจ็บอีก5คนส่วนปมสาเหตุอยู่ระหว่างการสอบปากคำ เพจ Facebook สยามพารากอนได้โพสต์ข้อความระบุว่าขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งต่อเหตุการณ์อันไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นในวันนี้ขณะนี้ตำรวจสามารถควบคุมสถานการณ์และจับกุมผู้กระทำความผิดได้แล้วสยามพารากอนต้องขอขอบคุณตำรวจและอาสาสมัครทุกนายและทีมรักษาความปลอดภัยของสยามพารากอนที่ได้ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่เข้ายุติสถานการณ์อย่างเต็มกำลังและขอขอบพระคุณทุกกำลังใจที่มอบให้แก่พวกเราในวิกฤตการณ์ครั้งนี้ นอกจากนี้ทางห้างสยามพารากอนได้ตั้งโต๊ะลงทะเบียนหน้าห้างเพื่อให้ผู้ที่เสียหายมาลงทะเบียนด้วยนะครับ ด้านนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้ออกจากพรรคเพื่อไทยเพื่อไปตรวจสถานที่เกิดเหตุและไปให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานนักข่าวก็ไปถามนะครับว่านายกจะไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บไหมนายกบอกว่าขอดูความเหมาะสมอีกครั้งเพราะไม่รู้ว่าผู้บาดเจ็บอยู่ระหว่างการปฐมพยาบาลหรือเข้าผ่าตัดหรือไม่ ส่วนมาตรการรักษาความปลอดภัยและแผนรับมือหลังจากนี้จะทำยังไงนายกบอกว่าคงต้องมีการประชุมและพูดคุยกันอีกครั้ง มาดูฝั่งพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับบอกว่าเรื่องแรงจูงใจในการก่อเหตุเดี๋ยวต้องรอการสอบสวนจากเจ้าหน้าที่แต่ในส่วนของกระทรวงศึกษาต้องขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและขอส่งความห่วงใยให้ครอบครัวผู้สูญเสียผู้ได้รับผลกระทบด้านต่างๆตลอดจนครอบครัวผู้ก่อเหตุเองซึ่งก็เชื่อว่าไม่ต้องการให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นคงเจ็บปวดไม่ต่างกัน ด้านนายเดชากิติวิทยานันทนายความออกมาให้ข้อมูลในด้านข้อกฎหมายด้วยนะครับต่อการกระทำความผิดของเยาวชนเพราะว่าคดีนี้เนี่ยผู้กระทำความผิดอายุแค่14อายุเกิน12แต่ยังไม่เกิน15ปีบริบูรณ์ถ้ามีการกระทำความผิดเด็กนั้นไม่ต้องรับโทษ แต่ให้ใช้วิธีการสำหรับเด็กๆคือการว่ากล่าวตักเตือนหรือส่งไปยังสถานพินิจ คดีนี้เด็กผู้ก่อเหตุจึงไม่ต้องรับโทษตามกฎหมายและยิ่งกว่านั้นถ้าปรากฏว่าในขณะที่กระทำความผิดเด็กมีอาการทางจิตบกพร่องไม่สามารถบังคับตัวเองได้ก็ไม่ต้องรับโทษ ส่วนทางแพ่งก็ต้องดูว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเอาใจใส่บุตรหลานเพียงพอหรือไม่ถ้าไม่ได้เอาใจใส่อาจจะโดนคดีเกี่ยวกับพรบคุ้มครองเด็กที่ปล่อยปละละเลยให้เด็กกระทำความผิด เรื่องนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่นะครับเพราะว่าดังไปทั่วโลกไม่ว่าจะเป็น BBC News ของอังกฤษหรือว่า Daily Mail สื่อใหญ่ของอังกฤษรายงานข่าวด่วนครับว่าเกิดเหตุรุนแรงมีมือปืนก่อเหตุยิงภายในห้างสรรพสินค้าหรูใจกลางกรุงเทพมหานครทำให้ผู้คนในห้างต่างพากันวิ่งหนีด้วยความตื่นตระหนกตกใจสื่อหลักๆอื่นๆ The Straits Times Channel News Asia รายงานกันหมดแล้ว Al Jazeera ก็รายงานแล้วเป็นข่าวใหญ่จริงๆครับวันนี้